ครับผมนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็มาพอๆผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ กับวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ครับพามาอัปเดตนะครับ อ่า ตะกร้านะครับแปลงต้นกล้านะครับ แล้วก็หน้าที่ ปักดำไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ข้าว เหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ กำลังทำการ ปักดำเกือบแล้วแล้วครับ เหลือ แค่ แปลงตะกร้าสองแปลงหน่อยนะครับ ครับทีมงานก็กำลัง เอ่อมาหาบกานะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกลิ้นนะครับ นี่ครับฝนตก ครับ ถึงหน้าหอดนะครับ นี่ครับน้ำก็กำลังท่วมนะครับ สำหรับเช้าๆนะครับบรรยากาศดีนะครับ นี่คือแปลง เอ่อ หน้าพี่หน้าหนองครับเป็นเขาหน้าวานนะครับรอบข้างจะเป็นข้าว หน้าวานนะครับเมียนเบิดครับผม ส่วนของผมจะเป็นหน้าดำผู้เดียวนะครับ นี่ครับ ก็กำลังปักดำนะครับ จะแล้วเสร็จแล้วครับ สำหรับ อันนี้ก็สิเหลือแต่ตะกร้านะครับก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับ นี่ทีมงานก็กำลัง เอ่อทยอยไปแล้วครับนี่ ปูนครับหาบกากาอยู่ ข้างละสองมัดนะครับเพราะว่าเอาไปเน่แล้ว นะครับ น้ำไหลครับช่วงนี้ ครับหลังจากที่ เดือนสองเดือนก่อนหน้า ฝนแรงนะครับ แปดสองหน คนสองใจนะครับ บวกกับเอลนิโยนะครับ นี่ครับ แปลงที่ดำไปแล้วสี่หามือนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ไอที อ่า เว้นทางไว้นะครับจงทางไว้คือผมจะเอารถไถลงมา เอ่อมาไถ ครับมาดำ เอ่อตะกร้าสองสองหลองหน่อยนี้นะครับ ก็เลยจงไว้นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ นิดนึงนะครับ กำลังจะทำการปักดำนะครับ หน้าดำหนึ่งต้นนะครับสังเกตนะครับต้นเดียวนะครับ ครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ ก็ใส่ต้นเดียวเหมือนกันนะครับ นะครับเหลืออยู่หันประมาณสี่หามัดครับเดี๋ยวก็จะไป ทำการปรักดำ ให้แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งดีนะครับ นี่ครับ น้ำกำลังไหลนะครับ นี่ครับ นี่เปิดไว้เบิดมือเบิดคืนนะครับ เปิดไว้เบิดมือเบิดคืนนะครับ ก็ยัง น้ำยังไหลอยู่คือเก่าอยู่ครับเพราะว่า เอ่อทุกคนก็ระบายลงมาเบิดนะครับมันก็เลย มาตุ่มโฮมกันอยู่นี่นะครับนี่ก็จะลงไป สู่น้ำห้วยกระจีนแล้วก็ลงน้ำโขงต่อนะครับ ปลายทางคือน้ำโขงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตให้พี่น้องรับทราบประมาณนี้นะครับนี่ครับเหลืออยู่ น้ำตะกร้านะครับสองหลองหน่อยก็แล้วนะครับ ครับ ก็ จงทางไว้นะครับนี่ครับเดี๋ยวก็ค่อยดำออกมา ก็สมมติหลายเติบอยู่แล้วครับนี่ประมาณสิบมัดพู้นละครับ จังจะเลี้ยวนะครับ ถ้าบ่มีหยังติดขัดมืออื่นนะครับน่าจะเลี้ยวเสร็จ เพราะว่ามือนี้ติด ติดกาอยู่นะครับบ่ฮู้ว่า เอ่อ พี่น้องเพิ่นจะมาแบ่งปันไปหรือว่า แนวใดนะครับหรือว่าผมเองจะเอาไป ถอนไปดำ หน้าทุ่งอื่นนะครับกำลัง อยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจอยู่นะครับ จังไดก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็อยากได้อยู่นะครับ ครับสำหรับข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับนาดำมือนาดำหนึ่งต้นนาปีนะครับ ประมาณนี้ครับผม